สวัสดีครับ Mcford ครับ เตรียมส่งมอบกันอีกแล้วนะครับ กับกระบะขายดีนะครับ 4 ประตู DBL นะครับ Stormtrak นะครับ 10 speed นะครับ คันนี้เป็นขับ 2 นะ เป็นเครื่องยนต์ ตัว 2.0 นะครับ ดีเซลนั่นเองนะ ตัวนี้เป็นแรงม้า 210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับมาพร้อมกับเกียร์ อัตโนมัติ 10 speed เลยนะครับ บอกเลยว่าไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ พร้อมใช้งานแล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า คันนี้นะครับมีการเพิ่มนะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับหรือว่าท่อนะครับช่วยในเรื่องของการ torque นะครับให้มันพุ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมรอบคันกันนะครับกับ DBL Stormtrak นะครับว่ารถของเขาหล่อขนาดไหนนะครับ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ ไปชมกันนะครับว่ามันหล่อขนาดไหนวันนี้เอามาให้ดูเตรียมส่งมอบแล้วสีดำหล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ ในรุ่นนี้นะครับตัวฝากระโปรงนะครับจะมีคำว่า Ranger อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับมีอยู่แล้วนะในรุ่นนี้นะ เป็นตัวหนังสือฟอนต์อะคริลิกนะครับตัวโตๆเลยนะ ส่วนจุดเด่นนะครับของรุ่นนี้นะก็คือกระจังหน้านั่นเอง กระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ กล้องหน้าพร้อมกับที่ฉีดทำความสะอาดเลนส์กล้องนะครับตรงโลโก้นะ ไม่พอเท่านั้นนี่ไฟ AUX Lamp นะครับก็จะมีไฟมาให้ด้วย เป็นไฟสปอตไลท์นะครับทำงานควบคู่กับไฟสูงนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะมีเฉพาะรุ่น Stormtrak เท่านั้นด้วยนะครับ ไฟหน้านะครับที่สุดของไฟแล้วนะคือไฟ Matrix แบบ LED นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไฟลูกแก้วนะครับ ปรับลำแสงได้แบบอัตโนมัติด้วยนะ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนั่นเองแบบ LED ด้วยนะครับอ่ะส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีก 6 จุด หน้า 6 นะครับ หลัง 6 เป็น 12 จุดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นของรุ่นนี้นี่ เห็นไหมครับ สีแดงหล่อๆ แบบนี้เลย เป็น signature ของรุ่น Stormtrak เลยนะ ตัวกล่องเรดาร์เนี่ยครับ ตัวนี้นะ จะช่วยในเรื่องของ Stop and Go Lane Keeping Lane Centering ระบบตรวจจับนะครับ คนเดินข้ามนะครับตัวนี้นะก็กันชนด้านหน้า กันชนด้านหลังนะครับ ครบเลยนะครับ ห่วงลากจูงด้านล่างมีให้ 2 ห่วงแล้วก็นี่ จุดเด่นของเขานะครับ เหมือนคล้ายๆกับรุ่นสปอร์ตหรือ Stormtrak เลยนะ จะเป็นสีโครเมียมหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะ อันนี้เป็น มาจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีดำเงานะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลย ได้โช้คอัพ 2.0 monotube มาแล้วด้วยนะครับ ส่วนแม็กและยางในรุ่นนี้นะ บอกเลยว่าแม็กของเขาเนี่ยเป็นแม็กของ 20 นะครับ จุดเด่นนะครับจะมีตัว center นะครับที่เป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับพิเศษหน่อย เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย ลูกค้าอยากได้เราจัดให้นะครับ เป็นแม็ก Vage นะครับ ตัวนี้นะแม็ก Vage สีดำเงานะครับหล่อๆ ตอนนี้ลูกค้านิยมใส่เยอะมากๆนะ จับคู่มากับยางนี่ RT ของโตโยไทยนั่นเองนะ 275 นะครับ 55 R20 นะครับ สเปคยางนะครับ น่าใช้มากๆนะครับอ่ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นเทอร์โบคู่หรือ bi-turbo นั่นเองนะ ก็จะมีตัวอะคริลิกคำว่า bi-turbo นะครับ ส่วนตัวกระจกนะครับ ตัวนี้ก็มีครอบกระจกเป็นสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED แล้วก็กล้องนะครับ พร้อมกับนี่ไฟส่องข้างตัวรถด้วย ตัวกระจกเนี่ยพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนแบบไฟฟ้าด้วย ฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 เป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเอง กันสาดแท้นะครับของ Ford เลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ ด้านบนนะครับ ตัว rack หลังคานี่สามารถกางพับเก็บได้นะครับ สามารถใช้งานได้แล้วก็เก็บได้ด้วยนะครับ ในรุ่นของ Stormtrak นะจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนั่นเองนะ ตัวระบบนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะครับ พร้อมกับ Smart Keyless นะ ตัวนี้สามารถล็อกรถนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสแล้วก็ปลดล็อกรถได้ด้วยนะครับ โลโก้นะครับตัว Stormtrak เนี่ยจะเป็นสีแดงดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ บันไดข้างตัวรถก็มาจากโรงงานเลยนะครับอ่ะจุดเด่นของรุ่นนี้กันบ้าง เราเห็นตัว Wildtrak นะครับมี sport bar ใช่ไหมสีกาไฟนี่ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ sport bar นะครับปรับระดับได้ 5 step เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่น Stormtrak นะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีคานนะครับสามารถมัดของได้หรือว่าบรรทุกของได้ด้วยนั่นเองนะครับ ช่วงล่างนะครับในรุ่นนี้นะก็เป็นโช้คไขว้แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับแล้วก็ แหนบแผ่นบางรับน้ำหนักได้เกิน 1.3 ตันด้วย ในรุ่นนี้นะครับจะมีสติกเกอร์บางๆเห็นไหมครับของรุ่น Stormtrak เลยนะครับแล้วก็สีมีให้เลือกถึง 4 สีด้วยนะสำหรับรถรุ่นนี้นะนี่ที่เหยียบด้านข้างตัวรถรับน้ำหนักได้เกิน100 กิโลเลยนะครับอ่ะมาดูท้ายกระบะกันบ้าง ไฟท้ายนะครับในรุ่นนี้นะเป็น Full LED แล้วนะ ตัวนี้นะครับจะมีระบบ Blind Spot นะตรวจจับรถที่เป็นขยับด้านข้างนะครับ ด้านกระจกก็จะมีระบบ Blind Spot เหมือนกันนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงมือเปิดนะครับ ในรุ่นนี้นะ ถ้าลูกค้าไม่ได้เพิ่มตัว roller lid หรือว่าตัว roller ไฟฟ้านะครับจากโรงงานนะ ก็จะมีกุญแจมาให้สามารถไขล็อกได้ด้วยนะครับโลโก้ฟอร์ดนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังตัวนี้ sync กับหน้าจอขนาด 12 นิ้วด้านในนะครับ มีเส้นกะระยะให้ปั๊ม Ranger นะครับกันชนท้ายนะครับเป็นสีดำตัดสีดำด้านนะครับหล่อๆพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังอีก 6 จุด ไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีการเปลี่ยนท่อด้วย JTC นะครับนี่เห็นไหมตัวปลายท่อเนี่ยจะเป็นตัวคาร์บอนนะ เพิ่ม torque ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเหยียบติดเท้าอยู่เหมือนกันนะสำหรับลูกค้านะครับที่อยากใส่แบบนี้นะครับ เราก็จัดให้ได้นะครับอ่ะส่วนตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบ Easy Lift นะครับ ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับนี่มือเดียวเลย ช่องชาร์จไฟมีให้ liner ติดตั้งให้แล้วนะครับของ Ford เราของแท้เลยนะ นี่เห็นไหมช่องชาร์จไฟก็มี 230 โวลต์นะครับกับ 120 โวลต์นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับก็จะมีไฟ ambient light ให้นะครับสำหรับรุ่น Stormtrak นะ พร้อมกับนี่จอนี่เห็นไหมจอตรงคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะบอกเลยว่าสีดำดุมากๆดำตัด ได้สีแดงนะพร้อมกับโลโก้ Stormtrak ตัวจอกลางเนี่ยขนาด 12 นิ้วนี่รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A หน้าจอทัชสกรีนกดเล่นได้ง่ายมากๆ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ Air Auto ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องชาร์จไฟให้มี Wireless Charger ให้ Type C ให้ USB ให้ด้วย หัวเกียร์จุดเด่นเลยหัวเกียร์ 2.0 หรือหัวเกียร์ e-shifter ช่วยในเรื่องของการถอยจอดได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเข้าเกียร์ได้ง่ายมาก ๆ เลยสำหรับ 10 speed ของเรา เบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ ปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ ปรับได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100%ด้วย ปรับระดับได้ 4 ระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ตัว Lane Keeping ก็มีให้กดใช้งานนะครับ ด้านบนนะครับก็มีกระจกตัดแสงนะครับมาให้ช่องชาร์จไฟหรือช่องเสียบต่อกล้อง USB ก็มีให้แล้วนะครับ ปุ่ม push start มีให้ไฟหน้าแบบออโต้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเบาะ นะครับ เบาะตัวนี้นะเป็นเบาะหนังนะเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงพร้อมกับโลโก้ Stormtrak นะ ปรับระดับได้ 8 ระดับเลยนะ 8 ทิศทาง8 ทิศทางประมาณนี้นะครับ Airbag นะครับมากถึง 6 ลูกเลยอ่ะโอเค บอกเลยว่าออปชั่นคันนี้เยอะมากๆนะ และแต่งมาแค่นี้ก็หล่อแล้วนะ ใครบอกว่าแต่งไม่ดุคันนี้แต่งดุมากนะครับ ตัดกับตัวรถที่เป็นรถสีดำนะ เข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็ยังมีให้อยู่นะ พร้อมส่วนลดนะครับ หรือว่าชุดแต่งนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้ เพียงแค่ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่าง หรือ Line ID นะครับ เรามีบริการนะครับ จองออนไลน์ปลอดภัย 100%จองผ่านบริษัทนะครับ มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านลูกค้าเลย แล้วก็นำรถไปส่งถึงบ้านลูกค้าด้วยนะครับ ใครอยากได้โปรแบบไหนทักเข้ามาคุยกันก่อน สุดทุกคันแน่นอนนะครับ ได้รถสวยๆกลับบ้านไปใช้แน่นอน ยังไงก่อนจากกันวันนี้ก็ฝาก 4 ประตู Stormtrak นะครับ4คูณ2 10 speed คันนี้ด้วย คลิปหน้าจะพาไปชมรุ่นไหนเตรียมส่งมอบรุ่นไหนติดตามกันคลิปนี้แม็กไปแล้วสวัสดีครับ